สนับสนุนโดย HISPEED สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับวันนี้นะครับเราก็ได้รับของจาก HISPEED นะครับก็อันนี้เป็นชุดเครื่องสเต็ปลูก 56 มิลนะครับที่ทาง HISPEED เนี่ยเขาส่งมาให้เราวันนี้นะครับเราก็จะทำการแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสเต็ปเนี้ยในเซตนี้นะครับเขาให้ของอะไรมาบ้างนะครับเขาก็ให้กล่องมาทั้งหมด2กล่องใหญ่นะครับแล้วก็มี2กล่องเล็กเดี๋ยวเรามาดูที่กล่องแรกกันดีกว่านะครับเป็น อันนี้จะเป็นในส่วนของ เสื้อสูบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยดีกว่านี่นะครับชิ้นแรกก็จะเป็นในส่วนของเสื้อสูบกับลูกสูบนะครับที่เขาให้มาเป็นขนาด56มิลนะครับโดยที่ในตัวของลูกสูบนะครับเขาจะให้มาเป็นลูกสูบที่มีการหลบวาล์วแล้วนะครับในส่วนของเสื้อสูบนะครับก็จะให้มาเป็นขนาดปอกหนาเลยซึ่งมีความหนากว่าปกตินะครับปอกนอกนะครับจะอยู่ที่64มิล ถ้าเทียบกับเสื้อสูบเดิมนะครับนี้ผมมีเสื้อเดิมด้วย เสื้อสูบเดิมเนี่ย ปอกจะเล็กกว่า เสื้อสูบเดิมเนี่ยปอกจะอยู่ 58.5 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวปอกสูบเนี่ย มีความหนาที่ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ต้องกลัวว่าเสื้อจะบางเกินไปเพราะว่าอันนี้เขาตีปอกหนาพิเศษมาให้นะครับ เพราะปกติถ้าเกิดใช้เสื้อเดิมคว้านเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างจะบางนะครับอาจจะเหลือแค่ประมาณมิลนึงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความหนาของปอกสูบอันนี้เขาทำมาหนาเลยส่วนถัดไปครับก็จะเป็น ชุดประเก็น นี่เขาจะมีประเก็นตีนเสื้อนะครับแล้วก็ประเก็นฝาสูบมาให้ แล้วก็จะมีในส่วนของแหวนสูบครับก็เป็นเข้าเซตของลูกสูบ56มิล ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอีกกล่องใหญ่หนึ่งดูนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะครับ ฝาสูบตัวนี้นะครับก็จะเป็นวาล์วขนาด28 24นะครับหรือขนาดวาล์วโซนิกนั่นเอง โดยที่ จุดเด่นของฝาสูบตัวนี้นะครับเขาจะให้ port มาเป็น port แบบเหลี่ยมโดยที่ port แบบนี้นะครับทาง HISPEED เขาให้เหตุผลไว้ว่า port แบบเหลี่ยมเนี่ยสามารถ รีดอากาศหรือดูดอากาศเนี่ยเข้าได้ดีกว่าปกตินะครับแล้วก็ทำให้เกิดการหมุนเวียนหมุนวนนะครับภายในห้องเผาไหม้เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นตัวหลอดวาล์วเนี่ยเขาเป็นลักษณะไกด์ตรงนะครับ ทำให้ มีความแม่นยำในการเปิดปิดวาล์วแล้วก็ง่ายต่อการซ่อมบำรุงนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดความเสียหายของหลอดวาล์วเนี่ยเราก็สามารถอัดออกแล้วก็เอาหลอดตรงเนี่ยใส่ได้เลย ไม่ต้องทำการเยื้องศูนย์ใหม่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของฝาตัวนี้นะครับ ที่สามารถใช้งานได้อย่างแม่นยำแล้วก็ซ่อมบำรุงได้ง่ายนะครับ ในส่วนของตัวดอกวาล์วนะครับเขาก็ให้มาเป็นขนาด ID 28 มิลนะครับ แล้วก็ไอเสียอยู่ที่ 24 มิลทำให้ได้การดูดอากาศที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าสเต็ปลูก 56 เราใช้วาล์วเดิมได้ไหม อันนี้คือผมมองว่า ถ้าเกิดมีวาล์วนะครับจะยิ่งทำให้สเต็ปนี้มันมีสมรรถนะที่ดีกว่านะครับวาล์วเดิม เนื่องจากว่าการที่เราขยาย CC ลูกสูบเนี่ยขยายขึ้นมาประมาณ 3 มิลกว่าๆนะครับ ถ้าเราได้วาล์วที่ใหญ่ด้วยเนี่ยมันจะให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเซตที่เขาออกแบบมาไว้สำหรับลูก 56 มิลตัวนี้ครับ ทีนี้ครับเรามาดูอีก 2 กล่องเล็กนะครับที่เขาให้มา ก็จะเป็นในส่วนของ camshaft นะครับ โดยที่ camshaft ตัวนี้นะครับเขาก็จะให้มาเป็นสเปคของลูก 56 มิลนะครับ ก็จะเป็น ระยะยก 5.8 มิลนะครับ และอีกหนึ่งกล่องนะครับ กล่องสุดท้ายที่เขาให้มาก็เป็นในส่วนของสปริงวาล์วนะครับ แล้วก็รีเทนเนอร์แบบอัลลอยซึ่งอันนี้เขาให้มาเป็นรีเทนเนอร์แบบอัลลอยนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็ให้ในส่วนของสปริงวาล์วเนี่ยที่มีค่า K ความแข็งนะครับที่มากกว่าเดิมนะครับ เพื่อรองรับรอบเครื่องยนต์ที่สูงขึ้นนะครับ และนี่นะครับก็เป็นชุดเซตในการอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับ ขนาดลูกสูบ 56 มิลจากทาง HISPEED นะครับ โดยเซตนี้สามารถใช้งานได้กับ wave125 นะครับ ปาวาน LED นะครับ แล้วก็ตระกูล MSX CT 125 ถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อไปทางเพจ HISPEED ได้นะครับ ก็มีราคาจัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับการประกอบเซตนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็ฝากติดตาม HobbyBike ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
111.